สวัสดีครับ
มันโกรธยายแล้ว
ฮะ
นึกว่าโกรธยายแล้ว
โกรธทำไมยาย
ยายสะดุดยายสะดุด
ฮะ
มันมันสะดุดเด้ทำไงมันสะดุด
ยายสะดุด
เออมันสะดุด เหลือเหลือเลขวันยังไม่ได้เขียนให้เนาะ
ดูตัวนี้ก่อน
ก็มักมักหนึ่งสี่กัน
อ่ะ
แปดเก้าศูนย์
ยายยายกับมักหนึ่งสี่กันยายกับมักหนึ่งสี่กันแหละ
เรายายมากองค์สีเนาะ
อืม
ยายมักหนึ่ง
เอาโกมให้อ่ะ
หนึ่งสี่
สี่ยายบอกว่ามักหนึ่งสี่
หนึ่งสี่ก็มัก
อืม
ห้าศูนย์ก็มัก
เออตัวนี้
ห้าศูนย์ก็มัก
สามหกหกสามหก
ชอบหนึ่งสี่กับห้าศูนย์มาก
คู่นั่นแหละคู่ก็มัก
คู่คู่มาเล็กหยังเหรอ
หกหกกันเด้
ไหนหกหก
หกหกเห็นบ่
อ้าวยายเจียม
นั่นดิ หกหก
สามหกหกชอบหกหกอ้าวเขียนหกหกก็ยายเจียมด้วย
อ่ะ หกหกตัวหนึ่งเออ อืม
หนึ่งหนึ่งก็ชอบเหมือนกันหนึ่งหนึ่ง
สามสิบ ลงเลย
อ่าอ่าหนึ่งหนึ่งชอบอ่ะ
นี่ห้าหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งก็ชอบเหมือนกัน
อ่าอ่าห้าหนึ่งหนึ่งอ่ะ
ชอบเป็นคู่เนาะ
อ่า
แล่นมอเตอร์ไซค์ไปหายายแจ่มครับ ถนนก็ก่อนถนนมันจืดมันจืดมันแฉะถนนมันจืดมันแฉะ
เละเละ
เละครับเละตุ้มเป๊ะเลยมื้อนี้ทางเข้าบ้านยายแจ่ม เพื่อไปตามตัวเลขนะครับ กับยายแจ่มสูตรคำนวณสูตรเลขเด็ด มื้อนี้ก็คง
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
โอ้นะครับ อ่ะวันนี้นะครับทำไมคนเยอะจัง โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดี ทุกคนสวัสดีครับ
นึกว่าโกรธยายแล้ว
สวัสดีครับ ฮะ
นึกว่าโกรธยายแล้ว
โกรธทำไมยาย
ยายสะดุด
ฮะ
มันมันสะดุดเด้ทำไงมันสะดุด
ยายสะดุด
เออมันสะดุด
แสดงว่ายายสะดุดนี่แสดงว่ายายสะดุดนี่ตาไม่ดีใช่ไหม
อืม
ตาไม่ดี มองมองตัวเลขไม่เห็น ใช่ไหม
แต้มเดียว
แต้มเดียว สะดุดเสียใจไหมเสียใจไหม
สงสารลูกสงสารหลานนะเนาะ
ฮะ สงสารคนซื้อตามเนาะ
อืม ก็มันไม่ไม่เคยผิดสักทีมันก็เพิ่งจะมันก็ธรรมดาแล้วเนาะทำยังไง
อืม อืมมันหวยมันก็มีผิดมีถูกมีเข้า
มันก็เพิ่งผิดไม่เคยผิดสักงวดเพิ่งผิดนี่
ทำสถิติหลุดเลยแจมเนาะ
โอ้ย เพิ่งผิดเลยล่ะ
อ่างวดที่ยี่สิบสองนี่เป็น
งวดนี้แหละมันงวดนี้แหละมันจะเจ๊งอยู่เหมือนเดิมแหละมันจะเจ๊งอยู่มั้งงวดนี้ก็ได้
ว่าไง ฮะ งวดนี้นะ
เออถ้าถ้าจะมีคนมาในตัวยายมันรู้เลยนะ
ฮะ
นี่ปากมันเสม็นแถวนี้แถวนี้แถวนี้มันเสม็นให้รู้ว่าก็จะมีคนมามาจริงๆเลย
อ่า มาจริงๆ
เออ
วันนี้พวกเขามาจากไหน พวกพี่ๆเขามาจากไหนกัน
มาจาก มาจากไหนมาจากไหนไม่รู้หรอกบ้านไหนจำไม่ได้หรอก
อ่า อ่า อ่า
จำบ้านไม่ได้หรอกใครจะจำได้
มาเยี่ยมยายแจ่มเนาะ
อืม
ก็มาเยี่ยมยายแจ่ม สองรอบแล้ว
มาเยี่ยมมาเยี่ยมมาเยี่ยมเห็นมึงเขาสื่อมึงเขาสื่อมาให้กินเลย
อืม อืมซื้อของมาให้กิน
เฮ้ยคนเราก็มีแค่กินแหละไปทำยังไง
อืม มีแค่นี้
เมื่อวานนี้ได้ยินข่าวอะไรมานี่ได้ยินได้ยินข่าวอะไรไหม
ว่า
ผูกคอตาย
อ๋อ
เด็กนะเด็กนะเด็กนะ
อ๋ออ๋ออ๋อรู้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 แล้วรู้แล้ว
โอ้ย
รู้แล้ว
ทำไมเป็นแบบนั้นวะ
ก็เด็กไง
มันเอาแต่ใจมัน
อ่า
แต่มันเอาตัวเลข
นี่ร้านร้านมันยังไม่ตื่นแน่นอนนี่ก็ขึ้นมานี่
ร้านยังไม่ตื่น
อืมยังไม่ตื่นเลย
เออพักผ่อนเขา
ช่างมันช่างมัน
ทำงานเพลีย
ก็โรงเรียนมันก็ไปไม่ได้ทำไงเรียนก็เรียนทางอันนี้ด้วยทางอะไร
อ่า อ่า
ผู้หญิงผู้ชายทำไงตามตามเวลามัน
เดี๋ยวให้เราสัมผัสก็
เดี๋ยวสายตาดีไหมสายตาช่วงนี้ดีไหม
โอ้ยมันก็คือ
เอาสายตามาให้ไหม
มันก็คือเก่ามันแหละ
นี่ นี่เอามาให้เลือกเขาบอกว่าให้เอามาให้
นี่มาให้เลือกเออ
โอ้
เลือก
เบิ้งสันเบิ้ง
ให้เลือกนะเลือกเอาสองอันให้เลือกเอาสองอันว่าสายตาตัวไหน
เปิดเลยบ่ บ่ บ่
อ่า
เอาเบิ้งเบิ้งสันไหน
เออนั่นอ่ะ
อ่า
นี่บ่อันไหนเนาะที่มีบุญเบิ้ง
อ่า
เลือก
เอา
อันไหนเนาะ
เอาเลือกเอา
ก็เลือกเอาเลือกใส่ลองเลยลองใส่เลยอันไหนที่ใช้ไม่ได้ก็วางไว้เอาอันที่ใช้ได้
ว่า ว่าโล่งๆมาจะว่าโล่งว่าจะโล่งอันนั้นเนาะ
จะใช้ได้
ว่าโล่งเนาะจะว่าโล่งเป็นหยัง
อืม
บ้านใหม่อยู่
เออ ลองตะอุดเอาอะไรมาให้แกลองดู
อะไรลองดูหนังสือเหรอ
แกลองดูตัวหนังสือแกมองเห็นไหม แกโอเคตัวไหนใช้ตัวนั้น
แต่เห็นตัวหนังสือก็ดีเลยเนาะ
เบอร์ใส่ดู
ให้เลือกเอาสองอัน นะ
อันนี้เห็นบ่แห้งมันได้ไหมเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเนาะเบิ่งอีกก่อนเนาะ
เอาไว้หมายก็
อันนี้เบอร์อะไรมันนี่เบอร์อะไร
เบิ่งเบิ่ง
ไว้ก่อนไว้ตรงนี้ก่อนนะวางไว้ตรงนี้ก่อน
เอาเอาใส่นี่ก่อนเอาใส่นี่ก่อน
บวกสามห้าศูนย์
อ่าวางไว้ตรงนี้ก่อนวางไว้ตรง
วางไว้ตรงนี้ก่อนไม่เป็นไร
นี่นี่นี่เอามันจะหาย
นี้อ้าวไม่เป็นไร เออวางไว้ตรงนั้นก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวท
นี่สาม
ี่เหลือจะเอาไปแจกคนอื่นบ้าง
เจอคนอื่นบ้าง
จ้าจ้าจ้า ยายจะเอาทำไมหมดนี่บ่เอาเอาเอาตัวเอาเอาตัวตัวเลขสูงกว่านี้
สามร้อย มีแต่สามร้อย
เลขสูงกว่านี้
สามร้อย
น่าสามร้อยสูงสุดเลยนะ
สองเจ็ดห้า
โอ้แสดงว่าแสดงว่าไม่
แปดสิบบ่มีบ่แปด
สองเจ็ดห้า
ยายแจ่มใช้ไม่ได้สักอันนะ
แปดสิบบ่มีบ่แปดสิบ
อันนี้สามร้อยอันนี้ลองใส่ตัวนี้ดูสวยๆ
ตัวนี้ก็พอได้นะต้องซ่อมใกล้ๆ
อ๋อได้พอได้เอาไปเลย
อันนี้สามร้อยห้าสิบสามร้อย
อืม
คัดดูสองอันอันนี้ไม่ได้แน่นอนเนาะพี่อุดอันนี้สองร้อยไม่ได้เพราะว่าแจ่มใส่สองร้อยไม่ได้ สามร้อย
โอ้แก้วคนนี้
สามร้อย อ่าลองดู ยายแจ่มลองดู สามร้อย สองร้อย
เอาลองดู
อ่าสามร้อย ก็มีแต่สามร้อย
ถ้าใส่ได้ก็จะให้แกอีกตัวหนึ่งอันนี้
อ่าก็ให้แกไปสองตัวให้แกเลือกสองตัว
เออ เห็นไหม
อันนี้คือที่ดีกว่าตัวนี้ไหมอันนี้
อันนี้ดีบ่
เอออันนี้คือยังไข่กว่า
อ่ะเอาตัวนี้อีกตัวหนึ่งเอาสองตัวเลยอ่ะ
เอาเอาเลยเลือกเลยเลือกเลย
เอานี้แกให้
เหลือเหลือเลขวันยังไม่ได้เขียนให้เนาะ ไหนเราเลขวันไหนทางนี้ นี่เลย
ออกวัน
นี่เอากูเขียนเองอันนี้มันเขียนอ่ะเขียนเองเอา
เดี๋ยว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  มันออกวันไหนวะ
นี่นี่มันมันมันพฤหัสไม่ใช่ป่ะ
ออกพฤหัสนี่
เอาเขียนเองเดี๋ยวไปของตาบดีอ่ะ
เออเดี๋ยว
เอาเขียนนี่นะ
วันพฤหัสยายแจ่มชอบสามสาม
นี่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 เอาเขียนเอาเขียนเขียนใส่นี่นะเอาเขียนเอาเขียนใส่เอา
ไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกวันพฤหัส
เลขวันเลขวันอ่ะให้ดูเลยไม่ต้องจดหรอก
มันมันมีสามสามนำบ่แม่นบ่มีสาม
เออมันต้องจดอ่ะอ่ะ
ไหน
มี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 
สามนำบ่
แนวนี้เลขวันมันออกวันอะไร
วันหัส
วันพฤหัสก็จะมีสองหนึ่ง
พฤหัสเออนี่
หนึ่งสองหนึ่ง
เออ
หนึ่งสองหนึ่งเก้า
เก้า สองหก
สองหก
สามสาม
สามสาม
เออนั่นแหละ
สี่ศูนย์สี่เจ็ด
สี่ศูนย์ สี่เจ็ดอ่ะใครจะเอาก็เอานะ
เออนั่นแหละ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  นั่นแหละนั่นแหละ
ใครจะเอาก็เอานะ
เขียนใส่อะไรก็ไม่ใช่เอาเอาเอา
นี่นะครับ
เอาทุกเอาเอาเอาทุกที่นั่นแหละ
เลขวันหนึ่งสองหนึ่งเก้า
เผื่อน เผื่อนเปิ้นไปทัวร์เนาะแล้วแต่แล้วแต่ที่ชอบ
สองหก สามสาม สี่ศูนย์
เดี๋ยวจะชอบ
สี่เจ็ดนะอันนี้ของเลขวันนะครับเลขวันสามตัวมีแค่นี้หรือว่ามีอีก
อืม แค่นั้นแค่แค่นั้นแค่นั้นละแค่นั้นละ
แค่นี้แหละ
นะ
มีซ้ำนั่นแหละ
สามตัวเอาซ้ำนี่
ซ้ำนั่นละ
เนาะเอาแบบนี้ซ้ำนี่
แค่นั้นแหละ เอาแค่นั้นหัน
แต่อันนี้ใครจะเอาก็เอาไปแต่อันนี้
เดี๋ยว เออเร็วแต่เสียว
อาจารย์อุดแยกมาให้
ครับ
อืม
อาจารย์อุดแยกมาให้แล้วนะตามนี้สองตัวสามตัวแค่นี้
เขาไม่ได้ซื้ออุ่นเขาซื้ออู้เห็นหมอเขาเป็นเถ่าแก่เขาร่ำรวยทองใหญ่เลยตัว
อืม ซื้ออุ อ่า
เป็นเถ่าแก่แล้วทองใหญ่แล้ว
อ๋อ กองใหญ่แล้วเอาแว่นแว่นใส่แว่นแล้วเป็นไงสวยขึ้นหรือว่ายังไง
ลงพุงแล้วเออ อืมสวยก็สวย
สวยอ่ะงาม
สวยใกล้ใกล้เที่ยงแล้วสวย
นั่นนะ <laughs> อ่ะขอบคุณเจ้าของแว่นก่อน
<laughs> ขอบคุณเจ้าของแว่นเลยค่ะเด้อขอบคุณเลยค่ะเด้อผู้เอาแว่นมาให้ยายมองเห็นนั่นเห็นนี่เห็นหนังสือหนังหา
อ่า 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 อ่า
เห็นตัวเลขก็ดีกว่ามีอะเนาะเนาะดีกว่าไม่มี
อืม อ่าแล้วขอบคุณคนมาเยี่ยมยังเนี่ย
ได้ใส่ ขอบคุณทุกคนที่มาเยี่ยม
ให้พรคนมาเยี่ยมยัง
เออให้ร่ำรวยกันทุกคนทุกคนเด้อสาธุสาธุ
อ่า ให้พรคนมาเยี่ยมยัง
ให้ร่ำรวย อืมให้แล้วให้แล้ว
งวดที่แล้ว
ให้แล้ว
ที่ยังไม่ลืมกัน
เขาซื้อหลัก
อ่าโอ
ที่
กิโล
เค
ให้อภัยยาย
ขอนแก่น
นะครับ
หมื่น
จ้า
ยังให้อภัยยาย
จ้าจ้าจ้า
งวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบสองจำไว้นะที่มา
สองตัว เขาเซ็นมาเซ็นยังก็โมโหเลย
<laughs> ต้องเข้านะ
เขาไป สองศูนย์เจ็ดเก้าเขาอะ
เข้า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 
งวดที่แล้วพลาดไปนะพลาดไปงวดนี้ต้องเข้านะครับ
อืมแต้มเดียวผิดผิดแต้มเดียวเนาะ
ผิดแต้มเดียวนะยายแจมบอกว่าผิดแต้มเดียว
มันเป็นมันเป็นกับคนหมุนไม่รู้หมุนแบบไหนเลยเนาะ
เออมันไปหมุนแบบไหนก็บ่ฮู้เนาะ
หมุนหมุนยังไงก็ไม่รู้โอ้
อ่า
นะครับ
หมุนยังไงก็ไม่รู้
อ่าหมุนยังไงก็ไม่รู้
นี่ตีตัวนี้
ออก
ไปลง
ซ้ำๆ
ที่
เลขถูกกับทรายได้ถึงสอง
ซากๆเลขมันนี้มันออกแต่หลักไหนหลักนั้นเนาะ
บ้านเขา
อืม
หกเอียงเจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดเก้างวดนั้นอีกก็อะไรหกหนึ่งหกเก้าเหมือนกันเนาะออกแต่หลักเก่าๆงวดนี้มันจะถูกของพวกเราแหละงวดนี้ถูกของพวกเรา
อืม ก็ ออกแต่ละเก่าๆอ่าอย่าบ่นอย่าบ่น
อย่าบนอย่าบน
เอาแค่นี้แหละขอบคุณ
จ้า
อยู่นี่เมื่อแต่
จ้า
มากๆ
ไปลงตรง
จ้าจ้า
ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์
ไหนตรงไหนอยู่นี่เมื่อ
จ้าสาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
เพราะนั้นใน ใน
สาธุ
กันทุกคน
ครบเลยเครื่อง
สาธุ
ทุกคน
เครื่องออก
ครับสาธุ
ดินฟ้าอากาศ
หายเลยใส่เขียนเลขเลย
ตอนนี้ ตอนนี้ให้ยายแจ่มเลือกแว่นก่อนนะ
ข่อยมักตัวนี้โอ้ใส่ละใส่ไอ้เมื่อกี้อันเขาใส่ก่อน
นี่ไงนี่
นี่ดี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 
เอาไปเลย
ข่อยมักอันนี้ที่แกมันที่แกแนมเห็นเนี่ยเบิ้ง
มักอันนี้
อืมเอาไปเลย
อันนี้ก็พอเห็นอยู่สองอันนี่เห็นอยู่พอเห็นอยู่
อ่า อ่าสองอัน
อันนี้ล่ะ
กลมสีแล้ว
ผมกระช่างมันเพราะว่ามีสายตายาว
อันนี้
เอาตัวนี้อ่ะ
อันนี้ต้องขอบคุณคุณพี่เขานะครับเนี่ยนี่ชื่อเดี๋ยวนี่นะครับขอบคุณ
คือ
คุณพี่อย่าฟังเหมือนยายเด้อ
คุณพี่เขานะ
ภัทราพร
อ่า ภัทราพร
อันไหนดีวะ
เกณฑ์สาคู
เกณฑ์สาคู นะครับที่ฝากมานะครับ
เพื่อน
ที่เหลือก็บอกว่าให้เอาไปแจก
เพื่อนเพื่อนเพื่อนมันมาแล้วมาเรียกมันแล้ว
ให้เอาไปแจกคนอื่นนะครับ
จ้าไปแจกด้วย
ครับอืม
เพราะว่าให้คนอื่นเขาใช้บ้าง
จ้า
ให้
อืม
เอาเอา
ยายแจ่มใช้ ก่อนให้
ให้แกเลือกก่อน
เจเอ็มเลือกมีสิทธิ์เลือกก่อน
เอาสองอันนี่ละนี่ละนี่ละ
ให้สิทธิ์ยายแจ่มเลือกก่อนเพราะว่ายายแจ่มเขียนเขียนดูแล้วเขียนเลขพลาด
ไอ้
งวดนี้ห้ามพลาดบอกกัน
ห้ามพลาด
งวดนี้เอาแว่นมาให้แล้วห้ามพลาดเลยเจ็บ
งวดนี้ งวดนี้งวดนี้ส้นปึกเลยเนาะ
ฮะ
ส้นปึกเลยเนาะ
เอาแบบทนปึกเลยเนาะ
อืม
นี่ดูนี่นี่
งวดนี้ห้ามพลาดนะ
อ่ะ
อันนี้อีก
พลาด พลาดไม่ได้นะเพราะว่าแฟนคลับมาเยอะเลยเนี่ยแฟนคลับมานั่งรอกันดิ
นี่ดูในนี้เออ มันจะชัดบอเออนี่ เออ
แล้วแฟนคลับมานั่งรอกันเต็มเลยแจ่มเห็นไหม
เอาไปเลยสามอัน
ความหวังอยู่ที่ยายแจ่มแล้วตอนนี้
มาดีกว่า
อืม
สาธุให้ลูกหลานร่ำรวยเด้อ ให้ร่ำรวยเด้อหลานเอ้ยร่ำรวยทุกคนทุกคน
อ่า
พักกันเกิดมาสวยมารอทุกคนทุกคน
อ้าว อ่าทุกคนทุกคน
แขนขาดี
อ้าว
เอาเขียนเลขทีนี้
ทีนี้
สีเขียวและ
ใส่ใส่แว่นแล้วเขียนเลขเขียนให้ชัดๆนะ
สีแดง อืม
ตัว
มีสีน้ำเงินไหมสีน้ำเงิน
เขียนตัวทำยังนี่
สีน้ำเงินด้วยวะ
สีสีแดงไม่สีแดงมันมองไม่ชัด
เอาสีนี่เอาสีนี่แหละ
สีไหน
สีมือเดี๋ยวสีแดงนี่บอกเอาตัวนี้แหละเอาตัว
สีไหน
เออ
นี้แหละ
อ่ายายแจมแกใช้
เออโอเค
มักมักมักสีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
เออโอเค
มาสีน้ำเงิน
เขียนเลยเขียนได้ถูกถูก
พอเขียนไว้พอแข้ง เขียนไว้เมื่อกี้เขียนไว้เมื่อกี้นี่แหละ
เขียนไว้แล้วเหรอ
เขียนไว้เมื่อกี้
อืม
เอาละเตรียมพร้อม
นี่ดิ
เตรียมพร้อม
เอาก้มขนาดนั้น
ไหนแกก้มเหมือนเดิมแหละแกก้มเหมือนเดิมไม่ต้องต้อง
อย่าก้มเหมือนเดิม
กลมน้อยตัวเนาะคนมันกลมเนาะ
ใส่แว่นแล้วยังก้มเหมือนเดิมอีก
อันนี้ร้อยเท่าไหร่คนร้อยเท่าไหร่คน
เออช่างมัน
ฮะ
เดี๋ยวไม่ต้องไปถาม
คนมากลุ่มคนหน่อมหน่อมเนาะ
คนน้อมๆอ้าวดูแว่นอันนี้ที่ใช้สามร้อยห้าสิบ
อืม
น่าจะสูงกว่านี้อีกเนาะ
อืม
น่า
น่าจะมีสูงกว่านี้
น่าน่าจะเอาสี่สิบเนาะ
มีสี่ร้อยเนาะ
อืม
เอาสี่ร้อยเลย ใครเห็นสี่ร้อยรีบส่งมาเลยเด้อ ไม่ใช่สี่ศูนย์นะ
แค่สายตาสั่นมั้ง
เอา ไม่เขียนให้เราไม่
เอาเขียนในเมื่อกี้นี่เขียนใส่เมื่อกี้
โอ้ยเอาเอาเปรียบเถอะ
เขียนเมื่อกี้นี่เอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คดูเช็คดูก่อน
เอาให้ให้พี่อุ๊ดเขียนให้มีตัวไหนบ้างของ
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คดู
เขียนเอาเขียนเอาเขียนเอา
ยายแจ่มงวดนี้
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าชนกัน
ห้าศูนย์ชนกันหนึ่งสี่สี่หนึ่งชนกัน
หนึ่งสี่สี่หนึ่งชนกัน
แล้วมันชน
สาม
สามสองสอง
อยู่แล้วเนาะมันอยาก
สองสอง
สาม
ชนกัน
สามชน
ชนกัน
ยังไง
กัน
มันอยาก
เก้า
เอามีเ
ชนก็ให้มัน
หกมี
ก้าหกมีไหม
ชน
เออ โอเค
เก้าหกอ่ะจดสองตัวให้ก่อน
อาจจะสองตัวก่อนนะ
อันนี้จดสองตัวขึ้นสองตัวให้ก่อน
เออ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 
เพราะเดี๋ยวขึ้นบอร์ดไปก่อนรีบ
ห้าศูนย์
จะรีบไปซื้อลอตเตอรี่
หนึ่งสี่ สองสาม
สองสาม
แล้วก็เก้าหก
เก้าหกแค่นี้
แค่นี้แหละที่สุด
สี่ตัว
อืม
แต่ถ้ากลับก็แปดตัว
แต่ตัวครับ
แต่ถ้าดูในโพยายแจ่มนี้ เจ็ดตัว
เดี๋ยวดู ดูตัวนี้ก่อน
อ่ะ
ก็มักมักหนึ่งสี่กันยายยายกับมักหนึ่งสี่กันแหละ
แปดเก้าศูนย์ เราย้ายมากองค์สี่เนาะ
อืม
ยายมักหนึ่ง
เอากลมให้อ่ะ
หนึ่งสี่
สี่ยายบอกว่ามักหนึ่งสี่
หนึ่งสี่ก็มัก
อืม
ห้าศูนย์ก็มัก
เออตัวนี้
ห้าศูนย์ก็มัก
สามหกหกสามหก
ชอบหนึ่งสี่กับห้าศูนย์มาก
มักคู่นั่นแหละคู่ก็มัก
คู่คู่มาเล็กยังเหรอ
หกหกกันเด้
ไหนหกหกเขียนไว้มองไหน
เห็นบ่หกหกเห็นบ่
อ้าวยายแจ่ม
นั่นดิ หกหก
สามหกหกชอบหกหกอ้าวเขียนหกหกก็ยายแจ่มดีกว่า
เอา หกหกตัวหนึ่งเออ อืม
อ่าหกหก
มัน
อ่ะเขียนสามตัวให้หน่อยพี่อุ๊ดเขียนสามตัวให้หน่อย
เป็นวันพฤหัสยามยามมันออกเป็นคู่นะ สามสามหมุนแล้วสามสามก็เป็นเพื่อนสามสามก็มี
นะ
หกหกสามสาม
อืม
นี่เลขยายแจ่ม
แล้วสามตัวเอานี่เนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวเนาะ
ยายแจ่มเอาสามตัวเอาตัวไหนบ้างเอาชี้ให้หน่อย
เอาตัวไหนชี้ดูซิเออ
มองเห็นไหมนี่ให้แว่นแล้วยังไปใส่แว่นอีก
เออเอาชอบตัวไหน
โอ้ยโอ้ยกลัวแว่นมันเก่ากลัวแว่นมันเก่า
มันเก่าเดี๋ยวซื้อให้ใหม่อีก เอออย่ากลัว
กลัวแว่นมันเก่า ชอบหกหกนี่แหละหก
ชอบตัวไหน
บอกให้แต่เลขถูกก็เดี๋ยวซื้อมาให้
หก หนึ่ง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 ก็ชอบเหมือนกันหนึ่งหนึ่ง
สามสิบ กล่องเลย
อ่าอ่าหนึ่งหนึ่งชอบอ่ะ
ห้าหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งก็ชอบเหมือนกัน
อ่าอ่าห้าหนึ่งหนึ่งอ่ะ
ชอบเป็นคู่เนาะ
ห้าหนึ่งหนึ่ง
สามสามมีบ่มีสามสามมันเป็นบ่
สามสามไม่มี
เฮ้บ่มีบ่
อืม
โอ้สามสามมันมีในในวันเด็กวัน
สามหกหก
อืมอืม
สามในในวัน
สามหกหก
แสดงก็เบิ้ลงวดนี้
เอา
เอา
เลขวันยังบ่ได้เขียนให้เลยนี่
เอา
ใช่ยาย
เนี่ยอันวันขัดก็ว่ามักมัก ก็ว่ามักแต่จังไดล่ะ
ยายมักตัวใด
มักทั้งเบิดน่ะ
มักทั้งเบิดสุโตเลย
ไปสิว่าตัวเดียว
งวดนี้คือให้สามโตนำเนาะ
เอาเฮ็ดลงมาคือเก่าหั่นตัวเฮ็ดจากท้ายมันสิเป็นเฮ็ดคือเก่าหั่นตัว
หื เฮ็ดคือเก่า
คือเก่าเก่าเก่าบ่ได้เปลี่ยนแปลงดอกเก่าเก่า
เฮ็ดสูตรเดิมเก่าสูตรเดิม
เก่าเก่านั่นแหละ สูตรเดิมมันเฮ็ดหยังสูตรเดิมเฮ็ดหยัง
อืม เลขยายแจ่ม
เฮ็ดเฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดบ่เป็น
งวดประจำวันที่สิบหกกันยายนหกสี่
เฮ็ดสูตรใหม่ทำไม่เป็นหรอก
อืม
นี่เดี๋ยวจะให้เบิ่งเทละโตไล่ออกมาปุ๊บนี่คือ ห้าศูนย์กับห้าหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งกับห้าศูนย์ บรรทัดที่สองคือสิบสี่ กับ สามหกหก
แต่ว่ายายหยันอย่าเป็นครูหัวนี่
สอง ห้า
เอาเฮ็ดซะก่อน
สองสาม
ยานกลัว
เออสองสาม เก้าหก หกหก
อย่าเป็นครูเรื่องหัวนี่เด้อยาย
ยายว่ามันสิออกคู่บ่งวดนี่
มันมันมันเป็นวันพฤหัสนะกลัวมันเป็นครู
โอ้เลขเลขออกวันพฤหัสสิออกคู่
เออมันมักอยากเป็นครูมักครู
อืม
มัก
ดอกไม้ยายมาจะใส่
มาแต่มาจากบ้านพระอาจารย์สุทัศน์อยู่วัดบ้าน
พระอาจารย์สุทัศน์
บ้านหยัง
มาหน้าสาม
บ้านนางสามพุ่น
โอ้
แม่เพิ่นพูดให้
บ่เขาเอิ้นดอกหยังยายนี่
บ้านนางสามยายก็ จักดอกหยังดอกหยังฮู้
จักบ่ฮู้คือกัน
อืมสาธุสาธุขอให้เฮงเฮงรวยๆงวดประจำวันที่
สาธุสาธุสาธุ ให้แรงๆคือดอกไม้
สิบหกกันยายนนี่ขอให้งามๆคือดอกไม้ยายวะ
เออ
สาธุสาธุ
มันใหญ่แล้วยายก็ไปเมืองมันมันได้ไงไปทุกหม่องทุกบ่อน
ครับ ครับอ่ะก็ขอบคุณเอฟ
ไปไปก็ต้องไป
ซี ก็แล้วกันนะครับสำหรับคนผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีนะครับ
ยายก็ดีใจดอกมีคนเมตตาสงสารยายมีคนนับคนถือยายก็ดีใจตัวละ
ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ดีใจอยู่
ถ้าใครอยากมีโชคมีลาภก็พิมพ์สาธุสาธุสาธุให้ยายสาธุยาย
จ้ะสาธุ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 เด้อสารกับปู่ตาซอยลูกซอยหลานเด้อ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุ กลับแล้วเด้อครับเด้อ bye bye ครับยายโอ้ bye bye ครับอาจารย์ อ่า bye bye อาจารย์ bye อาจารย์ ขอให้หมานเด้ออาจารย์เด้อ ขอให้โชคดี bye bye
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ